AI ChatGPT บอก 5 ข้อที่จะพาทีมชาติไทยไปบอลโลก ChatGPT ซึ่งในเวลานี้ได้กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกจากความสามารถด้านปัญญาประดิษฐ์ที่แข็งแกร่ง พกพาความสามารถหลายด้านทั้งการตอบคำถามทั่วๆไป การเขียนโปรแกรม หรือแม้แต่การเขียนเรียงความ แต่งเพลงก็ทำได้ จึงลองใช้ AI ChatGPT บอกวิธีที่จะพาทีมชาติไทยไปบอลโลกได้อย่างไร นี่คือตัวอย่างว่าฟุตบอลทีมชาติไทยอาจพยายามที่จะผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกได้อย่างไร 1. การฝึกซ้อม ผู้เล่นและโค้ชของทีมจะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาทักษะ และความฟิตด้วยการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ และทำงานร่วมกับผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่สนับสนุนอื่น ๆ การฝึกซ้อมเป็นส่วนสำคัญในการเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันของนักกีฬา เกี่ยวข้องกับกิจกรรมต่าง ๆ ที่ออกแบบมาเพื่อพัฒนาสมรรถภาพทางกาย ทักษะด้านเทคนิค และความตระหนักทางยุทธวิธีสำหรับทีมฟุตบอล การฝึกมักจะเกี่ยวข้องกับการฝึกฝนและการฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาการจัดการบอล การจ่ายบอล การยิง การเข้าปะทะ และทักษะพื้นฐานอื่น ๆ นอกจากนี้ยังอาจรวมถึงการออกกำลังกายเพื่อปรับปรุงสมรรถนะภาพทางกาย เช่น การวิ่ง การวิ่งเร็ว และการฝึกความแข็งแกร่ง ฟุตบอลทีมชาติไทยน่าจะเข้าร่วมการฝึกซ้อมเป็นประจำ เพื่อพัฒนาทักษะและระดับความฟิตของพวกเขา เซสชั่นเหล่านี้อาจนำโดยโค้ชและเจ้าหน้าที่สนับสนุนอื่น ๆ และอาจจะรวมถึงการฝึกซ้อม แบบฝึกหัด และสถานการณ์ในเกมจำลอง การฝึกซ้อมเป็นกระบวนการต่อเนื่องและสามารถปรับแต่งให้ตรงกับความต้องการเฉพาะของทีม และผู้เล่นได้ ทีมชาติไทยสามารถเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในสนามด้วยการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ และมีประสิทธิภาพ 2. การจ้างโค้ชชั้นนำ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย อาจเลือกจ้างโค้ชที่มีประสบการณ์และมีประวัติความสำเร็จในระดับนานาชาติมาคุมทีม การจ้างโค้ชชั้นนำสามารถเป็นปัจจัยสำคัญในความสำเร็จของทีมฟุตบอล โค้ชมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้นำและชี้แนะทีม และสามารถมีผลกระทบอย่างมากต่อประสิทธิภาพการทำงาน โค้ชที่ดีจะมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเกมและความสามารถในการพัฒนา และใช้กลยุทธ์และยุทธวิธีที่มีประสิทธิภาพ พวกเขายังสามารถกระตุ้นและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่น และสร้างวัฒนธรรมของทีมในเชิงบวก ฟุตบอลทีมชาติไทยอาจเลือกจ้างโค้ชที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ โค้ชเหล่านี้อาจมีประสบการณ์นำทีมในการแข่งขันฟุตบอลโลก หรือทัวร์นาเมนต์สำคัญอื่น ๆ และอาจมีชื่อเสียงในด้านการพัฒนากลยุทธ์และแทคติกที่ประสบความสำเร็จ ด้วยการว่าจ้างโค้ชชั้นนำ ทีมชาติไทยจะได้รับประโยชน์จากความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ของพวกเขา และเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในสนาม 3. การเข้าร่วมการแข่งขันและทัวร์นาเมนต์กระชับมิตรระหว่างประเทศ ทีมชาติไทยอาจเข้าร่วมการแข่งขันและทัวร์นาเมนต์กระชับมิตรระหว่างประเทศ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการแข่งขันที่แข็งแกร่ง และปรับปรุงอันดับของตนในระบบการจัดอันดับของฟีฟ่า การแข่งขันและทัวร์นาเมนต์กระชับมิตรระหว่างประเทศ เป็นส่วนสำคัญในการเตรียมทีมฟุตบอลสำหรับการแข่งขันรายการสำคัญ เช่น ฟุตบอลโลก การแข่งขันและทัวร์นาเมนต์เหล่านี้ เปิดโอกาสให้ทีมแข่งขันกับทีมชั้นนำอื่น ๆ จากทั่วโลก และได้รับประสบการณ์อันมีค่าจากการแข่งขันที่แข็งแกร่ง นอกจากนี้ยังสามารถช่วยปรับปรุงอันดับของทีมในระบบการจัดอันดับของฟีฟ่า ฟุตบอลทีมชาติไทยอาจเลือกเข้าร่วมการแข่งขันนัดกระชับมิตรและทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติ เพื่อพัฒนาฝีมือและผลงาน และสร้างแรงผลักดันเพื่อมุ่งสู่การแข่งขันรายการสำคัญ การแข่งขันและทัวร์นาเมนต์นี้ สามารถจัดผ่านสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย และอาจเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อเล่นกับทีมชั้นนำจากทั่วโลก การเข้าร่วมแมตช์กระชับมิตรและทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติ ทีมชาติไทยสามารถได้รับประสบการณ์อันมีค่าจากการแข่งขันที่เข้มข้น และเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในเวทีระดับนานาชาติ 4. การขอการสนับสนุนจากสหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติ และรัฐบาล ทีมอาจได้รับเงินทุนและการสนับสนุนอื่น ๆ จากสหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติและรัฐบาล เพื่อช่วยครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการฝึกซ้อม การเดินทาง และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ สหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติและรัฐบาล สามารถมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนความพยายามของทีมฟุตบอล เพื่อผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกและทัวร์นาเมนต์สำคัญอื่น ๆ พวกเขาอาจจัดหาเงินทุนและทรัพยากรอื่น ๆ เพื่อช่วยครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม การเดินทาง และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ พวกเขาอาจสนับสนุนในนามของทีมและช่วยสร้างการสนับสนุนจากแฟน ๆ และสื่อ การสนับสนุนนี้อาจมีหลายรูปแบบ เช่น เงินทุนสำหรับสถานที่ฝึกอบรมและพนักงาน ความช่วยเหลือทางการเงินสำหรับการเดินทางและค่าใช้จ่ายอื่น ๆ และการสนับสนุนด้านการประชาสัมพันธ์และการตลาด เพื่อส่งเสริมทีมและสร้างการสนับสนุนจากแฟน ๆ และสื่อ ด้วยการแสวงหาและได้รับการสนับสนุนจากสหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติและรัฐบาล ทีมชาติไทยสามารถเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในสนามได้ 5. สร้างการสนับสนุนจากแฟน ๆ และสื่อ ทีมสามารถพยายามสร้างการสนับสนุนจากแฟน ๆ และสื่อ โดยทำผลงานได้ดีในการแข่งขันและดำเนินกิจกรรมประชาสัมพันธ์ เช่น กิจกรรมชุมชนและการปรากฏตัวต่อสื่อ การสร้างการสนับสนุนจากแฟน ๆ และสื่อ สามารถเป็นปัจจัยสำคัญในความสำเร็จของทีมฟุตบอล แฟนบอลสามารถให้การสนับสนุนและแรงจูงใจที่มีค่าแก่ผู้เล่น และสามารถช่วยสร้างสภาพแวดล้อมเชิงบวกและสนับสนุนสำหรับทีม สื่อยังสามารถมีบทบาทในการส่งเสริมและครอบคลุมทีม และสามารถช่วยสร้างความสนใจและการสนับสนุนจากสาธารณชนในวงกว้าง ฟุตบอลทีมชาติไทยสามารถพยายามสร้างการสนับสนุนจากแฟน ๆ และสื่อ โดยทำผลงานได้ดีในการแข่งขันและทำกิจกรรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เช่น กิจกรรมชุมชนและการปรากฏตัวต่อสื่อมวลชน เขายังสามารถพยายามมีส่วนร่วมกับแฟน ๆ ผ่านโซเชียลมีเดียและแพลตฟอร์มออนไลน์อื่น ๆ และสร้างเนื้อหา เช่น วิดีโอและบทสัมภาษณ์เพื่อแบ่งปันกับสาธารณะ ด้วยการสร้างการสนับสนุนจากแฟน ๆ และสื่อมวลชน ทีมชาติไทยสามารถสร้างสภาพแวดล้อมเชิงบวกและสนับสนุนที่ช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จในสนามได้ ท้ายที่สุดแล้ว การผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลก เป็นเป้าหมายที่ท้าทาย ซึ่งต้องอาศัยการทำงานหนัก พรสวรรค์ และโชคร่วมกัน อย่างไรก็ตาม ทีมชาติไทยสามารถเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในเวทีระดับนานาชาติได้ด้วยการมุ่งเน้นไปที่พื้นที่เหล่านี้